เหมือนน้ำร้อนลวกหน้าเลย
<laughs> อันนี้ก็พา มาส่งพังคำแก้ว เดินทางกลับเกาะสมุยครับ ก็จะขึ้นรถยากนิดหน่อยครับ โซ่ต้องคล้องคอติดเท้าไว้ครับ นะครับ
ดีแล้วหายดีแล้ว
หายดีแล้วครับตอนนี้อาการปกติครับหมอให้กลับบ้านแล้วครับพวกเราก็ แสดงความดีใจด้วยครับเนี่ยครับ เอาโซ่ลงก่อนเอาโซ่ลงก่อนเอาใจเย็นเอาอย่าไปนิ่ง นานนานวิ่งแล้วครับ
ขอใส่ขาเลยไม่ว่าข้า
วิ่งแล้วครับ ก็ใส่ตะขอเอาลูกเอา หายวิ่งแล้วเดี๋ยวใจเย็นอย่าไล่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  ปอนจริง
น้ำเลยนะไปอาบน้ำเลย
ไล่ไปที่อาบน้ำเลย
ไปอาบน้ำเลยนะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเอา
เอออาบน้ำไป
เอา ไอ้เล็บเอาโซ่ลงทีเล็บ นะครับช้างติดโซ่ติดตะขอครับนี่ของจริงเลยครับให้เห็นของจริงเลย ให้ลากโซ่มาก่อนทีนี้
ไม่เข้าใจเราเลยเราอยากกลับแล้วเนาะมันยังไม่อยากกลับ หมอใจดี
คุณไปเดินเอาห้างโซ่มาล้ามกับรถก่อนนะ
เดี๋ยวดูที่ปลา
ใช้พาก่อนพามาก่อน
แยงไปหน้ารถกระบะก่อน
ต้องหาวิธีนะครับ หาวิธีที่ ละมุนละม่อมมากที่สุดครับ นะครับ ก็ อย่าไปขุดมันมันดึงนั่นแหละ
เดี๋ยวจอก่อนเอาขึ้นดูก่อน มันจะดื้อ
เดี๋ยวผมเดินขุมแล้วไง
ไม่
แต่งสักทีจากนี้ตามใจยกเหลือโอ้ย ได้แล้วเด้ นี่ เฮ้ย อ๋อลีลามากลับบ้านไหมครับจะอยู่โรงพยาบาลยาวแล้ว กลับบ้าน ให้แล้วกลับบ้านเลยลูกเดี๋ยวคุณ เอาละอ่ะโซ่ปุ๊ใช่ครับ เดี๋ยวนะ เอามึงหันมาตามมึงหันมาแต่กูจิ้มไหมโอ้รู้เอ๊ะ นี่เงา นี่ เหี่ยวเตะเลยคุณนะ ถ้าเราภาพแล้ว อย่าเก่งแล้วก็พาแล้วบ้านดิ
ไม่ได้พาไปไหนนะ พี่ควานคิดถึงบ้านแล้ว <laughs> ช้างไม่กลับ
นิ่งเหี่ยวเตะแล้ว เหี่ยวเตะแล้วแสดงว่ายอมแล้วนะเดี๋ยวนกเก่งวิ่งเดินยับยับ อ้อ ไป กลับบ้านนี่ อะไรแกทำอะไรแกทำมูหันให้ดีดีดีวะ
ตะแคงเข้ามา
ตะแคงก็มาถอยมาถอยมา ก็ได้เห็นวิธีการพาช้างขึ้นรถไปในตัวครับ กับช้างที่ไม่ค่อยขึ้นรถที่กลัวรถนิดหน่อยครับ ได้ถือโอกาสถือจังหวะได้เห็นมุมอีกมุมหนึ่งของ วิธีการเลี้ยงช้างนะครับ การขึ้นรถของ ช้างครับแต่ละเชือกไม่เหมือนกันครับถ้าช้างที่เคยขึ้นรถก็ขึ้นง่ายแต่เชือกไหนที่ว่าไม่เคย ขึ้นรถก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กราเลยคุณ ตกไอเยอะไปดิ ลำไม่ได้กับช้างพันนี้ เอาตะขอจิ้มจิ้มไป พายเบนดิเบนนี่เบนเขาหู้นี่เบนเขาหู้นี่เอาพาย มันเข้านั้นข้างนั้นมันบอดไหมเอาโยมันไม่เห็นไหม เอาข้างซ้ายที่ไม่บอดดีกว่ามั้ง มามาฮะ มาเอามาซ้ายเนี่ยเอามาซ้ายมา ไม่ค่อยได้ชินกับตะขอไม่ได้ค่อยชินกับโซ่นะครับช้าง บางทีก็ยังเป็นแบบนี้ครับ พายเดี๋ยว พาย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  พาย พายพายพายขาไปคุณขาไปขาไป พายพาย พายพายขาไปคุณขาไป วินโซ่ไปเลยนะวินไปว้าไปพาขาไปขาไป ขาไปย้ายรถนะเดี๋ยวเพื่อจางดันมาป้อมไปเดี๋ยวผมจิ้มไปที ไป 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 ไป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  ไป จิ้มก็จิ้มให้แค่รู้จักนะครับไม่ใช่ว่าแทงจนเลือดออกยางแตกนี่ไม่เข้านะครับ โอ้ย ไป ไปถอยถอยถอยไปไปค่อยขึ้นทีนี้ก็ไปวินไปเอาไปไป ไป ไป ไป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  โอ้เหยียบอะไรวะตกใจเลยกูเฮ้ยไปแล้ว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  โอ้ยไปไป ดึงคุณดึงไอ้คุณดึง จูงไปจูงไป อย่าลีลาดิวะ กลับบ้านไปไป เฮ้ย ไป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 กลับบ้านไปไป ไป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  มันขึ้นง่ายนี่ว่า แต่ลีลามเยอะ โอ้ยทำเอาพ่อควานเหนื่อยแล้วครับ หลอกพี่โยจนเหนื่อยเลย วิ่งตอนเช้าออกกำลังกาย <laughs> วิธีการพาช้างขึ้นรถครับ อีกมุมหนึ่งครับที่ได้เห็นกันโดยบังเอิญกันนะครับ โอ้ย นะครับการเดินทางนะครับการเดินทาง ขึ้นรถสัญจรไปมาของช้างครับนะครับต้องมีความปลอดภัยเป็นหลักนะครับมีความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ล็อกโซ่มัดโซ่ล็อกคอเรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยและอันตรายที่จะเกิดกับช้างและอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าช้างมันพลิกตัวครับรถมันสามารถพลิกคว่ำได้นะครับ แล้วก็ พอถึงที่ฝั่ง ถึงจุดหมายนะครับก็ แล้วแต่นะครับว่าจะปลดโซ่จะปลดตะขอหรือจะใช้แต่ละโปรแกรมก็ต่างกันนะครับแต่วิธีการขึ้นรถ สัญจรไปมาของช้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโดยรวมนะครับโดยรวมนะครับ
มือเปล่าขึ้นไม่ได้
มือเปล่าขึ้นไม่ได้ครับอย่างนี้ครับ ก็คือเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับนะครับต้อง save ควาญ save ช้างแล้วก็ save สิ่งแวดล้อม ข้างๆด้วยครับ สิ่งของนะครับ บางทีอาละวาดไปวิ่งไปชนรถก็มีครับนะครับเพราะงั้นหอก เครื่องไม้เครื่องมือต้องพร้อมนะครับ
ติดขี้ยางด้วยมั้ย ไปเล่นขี้ยางเลยนะ
ยกร้อนไหม
เช็คความพร้อม
เช็คความพร้อม
แข็งแรง
ครับ ก่อนจะออกรถนะครับก็ต้องเช็คความพร้อม นะครับต้องมี
เดินทางไกลครับ
ไม้ครับ6 ชั่วโมง4 ชั่วโมงครับเกาะสมุยครับดูต้องมีไม้ขนาบข้างแล้วก็ดันไว้ข้างดันข้างหน้าครับเพื่อให้ช้างได้ทรงตัวนะครับ รถคันนี้มีความพร้อมมากสุดครับเพราะว่าเจ้าของมีช้างเองมาตั้งแต่เด็กครับแล้วก็มีความเข้าใจนะครับแล้วก็ซื้อรถมาจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะช่วยชาวช้างนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีเงินนะครับโทรมาบรรทุกฟรีก็ได้ครับไม่มีค่ารถไปเลยครับเน้นทำบุญกับช้างครับนะครับเนี่ยเป็นคนที่ใจดีครับนี่ครับวงการช้างไม่มีใครหรอกครับที่ไม่รู้จักโกเป้หรือคุณเป้ปริวัติซอตระกูลนะครับ
ต้องเกี่ยวคนนั้นถึงจะช้างดีไปได้
ทุกคนต้องรู้จักหมดถ้าทุกคนไม่รู้จักนะครับถ้าใครไม่รู้จักโกเป้วงการช้างนี่แสดงว่ายังไม่ถึงวงการช้างครับนะครับ
โอ้ยเกินไป พูดไปเกินไป
ไม่ง่ายนะครับโอ้โหดูดมาโมโร่ครับทำตัวจนครับเนี่ย คนรวยที่ คนรวยที่ทำตัวจนนะครับแล้วก็คนรวยที่ไม่อวดรวยครับคนแบบนี้ครับถึงจะรุ่งเรืองครับรุ่งเรือง
เขาแจกมาครับเมื่อเช้า พิสูจน์ อันนี้ของซื้อครับ
ของซื้อ ของซื้อไปจากยาเส้นมีพร้อมครับ ว้าวพังมาลีครับพังมาลี โอเคครับออกเดินทางแล้วครับ พังคำแก้ว เช้านี้ครับ go to เกาะสมุยครับ ขอให้พังคำแก้วเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ ดีใจชื่นใจอีกเชื่อนะครับให้รักษาหายครับ ซึ่งทุกคน ภาคภูมิใจครับ สิ่งที่ คนที่ภาคภูมิใจมากที่สุดดีใจมากที่สุดก็คือเจ้าของช้างควานช้างแล้วก็ ที่สุดนะครับในความคิดของผมก็คือคุณหมอครับนะครับ คุณหมอครับ ที่ได้รักษาช้างส่งช้างกลับบ้าน อย่างปลอดภัยครับโอเคครับ กลับบ้านแล้วครับพังคำแก้วโกทูเกาะสมุยครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ